นี่เลยค่ะ ราชาสมุนไพร ซึ่ง สรรพคุณ ห้ามเลือดได้ผลดีนักเลยค่ะ รู้ไหมคะว่าต้นอะไร ต้นสาบเสือค่ะ ซึ่งสรรพคุณ ใช้ใบ ห้ามเลือด เนี่ยใบมาขยี้ขยี้ขยี้ บีบน้ำใส่เวลาโดน มีดบาด โดนมีดบาดอย่างนี้ ห้ามเลือด ได้ผลนักเลยค่ะ ได้ผลดีนัก ต้นสาบเสือทางภาคอีสานเรียกต้นฝรั่ง บางคนก็เรียกต้นไม้ลำห้าง อีสานเพิ่นสิเอิ้นไม้ลำห้างแน่ ต้นฝรั่งแน่ พี่ข้าเป็นคนอีสานแต่ว่าเวลาบรรยายก็คงจะเป็นบรรยายภาษาไทยด้วยเนาะ คนที่ฟังภาษาอีสานไม่ออกจะได้รู้สรรพคุณทางยา นี่พี่ข้าวก็มาแนะนำต้นสาบเสือ ว่าสรรพคุณมันมีอะไรบ้าง มันจะขึ้นเองตามธรรมชาติต้นสาบเสือเนี่ย เพราะว่าเวลามันออกดอกเนี่ย ดอกก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็จะมีแบบปุยนุ่น มันก็จะปลิวไปทั่ว ทีนี้มันก็จะขึ้นง่ายตามธรรมชาติ ตามป่าเขาลำเนาไพรมันจะมีต้นไอ้เนี่ย ไม่ว่าภาคไหนๆ ต้นสาบเสือนี่มันจะขึ้นง่าย ตามป่าตาม ริมทางตามอะไรมันจะขึ้นเองง่าย เพราะว่า ดอกมันจะไปกับลม เนี่ยพี่ข้าวมาแนะนำ สรรพคุณทางยาเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน แบบภูมิปัญญาชาวบ้านหาง่ายๆ เวลาโดนมีดบาด เป็นแผล เอาใบมา คั้นคั้นคั้นแล้วก็บีบน้ำ จากใบของสาบเสือเนี่ยใส่แผล ใส่แผลสด ห้ามเลือดได้ผลดีนักค่ะ แล้วก็เราก็ไปพอก ที่เป็นแผล แผลก็จะสมานเร็ว วิธีใช้ใบสาบเสือห้ามเลือดก็คือนำใบสาบเสือตำผสมกับปูนใช้พอกห้ามเลือดปิดแผลรวมถึงใช้เป็นยาสมานแผลใบสาบเสือตำกับเกลือพอกที่แผลใช้ห้ามเลือด ใบและดอกนำไปตำจนได้น้ำออกมา ใช้น้ำที่ได้ห้ามเลือดได้ผลดีนัก แลค่ะ และสรรพคุณทางยาต้นสาบเสือเนี่ยก็มีมากมายหลายอย่างค่ะ รวมทั้งรากด้วย ซึ่งรากก็จะใช้แก้โรคไข้ป่าได้ด้วยค่ะ โดยนำรากสาบเสือและรากมะนาว รากย่านาง มาต้มรวมกันใช้ดื่ม แก้โรคไข้ป่าได้ค่ะ ซึ่งต้นสาบเสือเนี่ยก็มี สรรพคุณทางยามากมายหลายอย่าง แก้โรคได้สารพัดโรคเหมือนกันค่ะ ซึ่งพี่ข้าวก็ มาแนะนำสมุนไพรพื้นบ้าน ต้นสาบเสือ ให้ได้รู้จักกันค่ะ ว่ามีสรรพคุณอะไรบ้าง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมทางช่องนะคะ